เรียบวารี สามสิบ เขตหนองจอกนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ ห่างร้านของเรานะคะ อยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวตู้ทึบพร้อมใช้นะคะ เข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยกับที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ชัดนะ ชัดไหมคะทุกคน สวัสดีทุก
เฟซบุ๊กชัดครับภาพเสียงชัด
เฟซ อ่าชัดนะคะ ชัดทุกช่องทางนะคะ ท่านใดนะคะ ไม่ว่าจะดูเราล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์จากแพลตฟอร์มไหนนะคะ สามารถทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยค่ะ รถสวยคุณภาพดีเข้ามาที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะเป็นร้านขายรถยนต์มือสองนะคะ ที่ไม่เหมือนใครนะคะ ร้านขายรถยนต์มือสองเหมือนกันแต่ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ไม่เหมือนใครนะคะ ของเรานะคะ ลูกค้าสามารถมั่นใจและเชื่อมั่นได้เลยนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยดูรถแบบไม่เห็นรถซื้อรถแบบไม่เห็นรถได้เลยนะคะ ร้านของล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ของเรามีบริษัทกลางนะคะ ยกระดับมาตรฐานในการตรวจสอบคุณภาพรถยนต์มือสองนะคะ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ ในการตรวจสภาพพร้อมออกใบการันตีให้ด้วยนะคะ ตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดตรงจุดไหนบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงสร้าง ภายนอก ภายใน เครื่องยนต์นะคะ ประเมินผลออกมาเป็นระดับดาวนะคะ ซึ่งรถที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ทุกคันที่จอดเรียงรายอยู่ด้านหลังนี้ และทุกๆคันของร้านนะคะ คุณภาพระดับมาตรฐาน ห้า ดาวกันเลยทีเดียวนะคะ มีบริษัทกลางเข้ามาการันตีให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากได้อยากชมรถคันไหนนะคะ หลังจากตรวจสอบแล้วนะคะ จะมีไฟล์นะคะ มีไฟล์ soft file ส่งไปให้ท่านนะคะ ให้ดูให้เห็นชัดกันไปเลย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ คะแนนประเมินเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ ซื้อรถแบบไม่เห็นรถกับที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยค่ะ ร้านของเรานะคะ กระบะตอนเดียวตู้ทึบนะคะ ไม่ว่าท่านจะไปวิ่งงานใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะขนส่งนะคะ พัสดุตามบ้านหรือขนส่งคลังชนคลังนะคะ หรือใครที่กำลังมองหารายได้เสริม เพิ่มเติมจากรายได้หลักนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ รถของเราคุณภาพดีและพร้อมใช้งานนะคะ ออกรถกับที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ไปได้อะไรบ้างนะคะ ภาษีพรบนะคะ เราต่อให้ฟรีนะคะ ก่อนการหมดภาษี เก้าสิบ วันตามที่กรมการขนส่งกำหนดนั้นนะคะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ต่อให้ด้วยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ หนึ่งหมื่น กิโลก่อนออกจากร้านนะคะ เอาไปใช้งานได้เลยทันทีตั้งแต่วันแรกที่ออกรถด้วยค่ะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อใส่บ่ากันสั่นนะคะ เราจัดให้เลยนะคะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อย ท่านใดอยากได้ล้อแม็กยางใหม่แจ้งมาได้ด้วยค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยสามารถซื้อรถกับล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้ค่ะ ดูรถแบบไม่เห็นรถนะคะ ของเรามีรถตัวจริง และที่สำคัญนะคะณตอนนี้ถ้าท่านใดมั่นใจว่าประวัติเครดิตดีนะคะ รู้ผลภายใน หนึ่ง ชั่วโมง และรับรถภายใน หนึ่ง วันกันได้เลยค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ในส่วนของรถกระบะตอนเดียวพร้อมใช้อยากได้รถคันไหนนะคะ ก็แจ้งเข้ามากันได้เลยนะคะ อยากได้ผ่อนเท่าไหร่นะคะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ กระบะตอนเดียวที่จอดเรียงรายอยู่ด้านหลังนี้นะคะ เริ่มต้นผ่อนที่ สี่พัน กว่าบาทนี่สามารถเป็นเจ้าของได้ไม่ยากเลยนะคะ สี่พัน กว่าบาทนะคะ กับที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะอ่าเดี๋ยวจะจะเริ่มต้นนะคะ ส่วนของท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวไว้ใช้นะคะ อยากได้ตู้บอกมา อยากได้คอกจัดให้เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่คันแรกกันเลยนะคะ คันแรกนะคะ เราจะแนะนำให้ว่าเป็นสีขาวนะคะ สีขาวสามารถวิ่งงานกันได้ในหลาย ๆ บริษัทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ Flash Kerry เอส ซี จี Lazada Shopee นะคะ หรือขนส่งทั่ว ไปนะคะที่เขาใช้สีมาตรฐานนะคะ สีขาวนะคะ เรามาจัดกันได้เลยกับคันนี้ค่ะ Isuzu D-Max คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะสำหรับใครที่ต้องการวิ่งงานยาวๆนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ ก็มาจัดกันไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะวิ่งขนส่งไหนสีขาวสามารถร่วมงานกันได้ในทุกบริษัทเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะประวัติเครดิตดีนะคะ รู้ผลภายใน หนึ่ง ชั่วโมง และสามารถรับรถภายใน หนึ่ง วันกันได้เลยค่ะ หลายท่านอาจไม่ได้ดูในไลฟ์นี้นะคะ หรือใครที่ท่านใดนะคะ ที่มาดูย้อนหลังนะคะมาดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะ ก็สามารถทักถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้ตู้บอกมาอยากได้คอกจัดให้อยากได้ล้อแม็กลายไหนแจ้งเข้ามาส่งรูปแบบมาได้เลยนะคะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์จัดให้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ รวมทุกอย่างนั้นผ่อนเบาสบาย แปดพัน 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 ปลายๆตลอดอายุสัญญาด้วยค่ะ ไปค่ะ ในส่วนของคันถัดมานะคะ ในส่วนของคันถัดมา อยากได้ สีที่แบบว่าเป็นสีรุ่นฮิตยอดนิยม สีเทาแลมโบหรือเป็นสีเทาดำหรือเป็นสีเทาบรอนซ์นะคะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ก็มีนะคะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่อ่าท่านพี่ๆเขาจะได้มองเห็นอ่าเดี๋ยวจะเดินถอยหลังให้อ่าสำหรับสองคันนี้นะคะ เป็นสีไม่เหมือนกันทุกคนคันนี้นะคะจะเป็นสีเทาดำนะคะ สีเทาดำคันนี้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะผ่อนเพียง แปดพัน เจ็ดพัน ขออภัยค่ะ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ กับ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน ตลอดอายุสัญญา มาพร้อมกับตู้ทึบใหม่นะคะ หลังคาสูงนะคะ สองเมตรสิบ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยเลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะที่อยากได้รถ Isuzu นะคะ ประหยัดน้ำมัน Blue Power มาจัดกันไปได้เลยคันนี้เป็นเขี้ยวกุดด้วยนะ อ่ะ คันต่อมาค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ สีเทาแลมโบนะคะ คันนี้ไม่มั่นใจว่าติดจองแล้วหรือยังนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังเพราะว่ามีรถที่เข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะอยู่กำกำลังอยู่ในกระบวนการการผลิตอยู่นะคะ กับเครื่อง สามพัน สีเทาแลมโบนะคะ สีเทาแลมโบเครื่อง สามพัน นะคะ คันนี้ผ่อนเบานะคะ ผ่อนเบาเพียง เก้าพัน ตลอดอายุสัญญาเพราะเรามีมาปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม อายุรถเพียงแค่ปีเดียวนะคะ กับ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ สามพัน ใครที่อยากเอาไว้วิ่งงานคลังชนคลัง วิ่งงานขนส่งพัสดุตามบ้านนะคะ ก็มาจัดกันไปได้เลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็กเวลนะคะ สีดำนะคะ ทั้ง สี่ วงเลย ชัดไหมจ๊ะ ได้ไหม ท่านใดถ้าบอกว่าเน็ตสะดุดนะคะ เน็ตสะดุดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งกันเข้ามาได้นะอ่ะเดี๋ยวอันนี้เราอัดเป็นคลิปวิดีโอใครที่มาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีเทาแลมโบนะ สีเทาแลมโบนะ ผ่อนเพียง แปดพัน นะคะ แปดถึงเก้าพัน นะคะ อยากได้ล้อแม็กจัดมาอยากได้ลายไหนจัดให้นะคะอ่ะตู้ทึบหลังคาสูงนะคะ สองเมตรสิบ นะคะ ใหม่ๆได้แบบนี้กันไปเลยนะคะอ่ะท่านใดที่สนใจนะคะ ก็มาชมรับชมกันได้นะคะ ผ่อนเบาสบายนะคะ สวยๆ เท่ๆ หล่อๆ กันแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าสวยมากค่ะอ่ะ คันถัดมาค่ะ คันนี้นะคะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ผ่อนเบาเพียง หกพัน นะจ๊ะ ตลอดอายุสัญญานะคะ สีขาวๆ ผ่อนเบาๆ หกพัน นะคะ ก็มาจัดกันไปได้เลย มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ที อี สามเจ็ด เลเซอร์แดงคู่หน้านะคะ ด้านหลังเป็นล้อกระทะผ่านะคะอ่า คันต่อมานะคะ คันนี้นะคะ กับ Isuzu D-Max นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหม คันนี้ปี ยี่สิบสาม อายุรถยนต์เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินสุดคลาสสิกแบบนี้เลย ใช้ไป สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็ไม่มีเก่านะคะ ใครที่อยากได้รถปีใหม่ราคาเบาๆกับเครื่องยนต์ สามพัน ผ่อนเพียง แปดพัน นะคะ ก็มาจัดกันไปได้เลยนะคะ ตู้ทึบหลังคาสูง สองเมตรสิบ ใหม่ๆ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ก็เข้ามาทักถามกันได้เลย เอาสำหรับคันสุดท้ายค่ะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาอยากได้รถเอาไป พร้อมใช้นะคะ แล้วที่สำคัญได้ Toyota Revo โฉมใหม่ผ่อนเบาสบายเพียง ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาจัดมาคันนี้นะคะ กับ Toyota Revo เครื่องยนต์ สองจุดสี่ สุดประหยัดสีขาวแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตู้หลังคาสูง สองเมตรสิบ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยภายในบุไม้อัดอย่างดีนะคะ หมดปัญหาเรื่องการรั่วซึมป้องกันพัสดุกระแทกโครงเหล็กเสียหายนะคะ ก็มาจัดกันไปได้เลยผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทนะคะ กับ Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบแปด นะคะ กับที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ
พี่โอ๊ตบอกหล่อเลยครับ
หล่อเลยนะคะพี่โอ๊ตโอเค หล่อมากเลยค่ะ พี่โอ๊ตเอกสารพร้อมยังพร้อมจัดไฟแนนซ์จัดมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวดูแลให้นะคะ เดี๋ยวให้น้องทีมงานดูแลให้นะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้นะคะในเช้าวันนี้นะคะ ตอนนี้ท่านใดนะคะตอนนี้เป็นช่วงเวลาตอนเช้าอยู่ท่านใดที่กำลังขึ้นของนะคะที่กำลังเตรียมไปส่งพัสดุตามบ้านที่ไปส่งพัสดุตามคลังนะคะ หรือใครที่มาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ หรือท่านใดนะคะที่กำลังเล็งๆดูๆนะคะ บอกเลยว่าอย่าดูนานรถที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์มาไวและไปไวมากนะคะหรือท่านใดที่กำลังมองหารายได้เสริมเพิ่มเติมจากรายได้หลักทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ ประวัติถ้าคุณมั่นใจนะว่าประวัติเครดิตดีนะคะ รู้ผลภายในหนึ่งชั่วโมง รับรถภายในหนึ่งวัน รับกลับบ้านไปได้เลยค่ะ กับที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในช่วงเที่ยงนะคะ ว่าจะเป็นท่านไหนนะคะ เดี๋ยวมาจะมาไลฟ์สดให้ฟังกันนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านนะคะ โชคดีเฮงเฮงปังปังเงินเข้ากระเป๋ากันไปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ